ผมมาเที่ยวสนามหลวง 2ร้านหนึ่งในนี้
อ๋อ
ชื่อร้านอะไรบอกไหม
สิรินันท์ค่ะ
อะไรนะ
สิรินันท์
ร้านสิรินานอยู่โซนอะไรครับ
อยู่ไม่ทราบเหมือนกันว่าโซนอะไรนะ
เอาเป็นว่ามาเดินหาดูแล้วกันร้านสิรินัน
ค่ะ
ก็เจอโมบายโอ้เพียบไปหมดมีเป็นหลายร้อย
เนี่ยค่ะข้างนอกก็มีนะ
ข้างนอกก็มีที่สะดุดคือว่าเสียงเพราะเหลือเกิน เปิดพัดลมเบอร์2นี่
นี่ถ้าว่าไม่เปิดก็เนี่ยค่ะ
อาจจะเงียบๆนิดนึงเดี๋ยวขออัดเสียงหน่อย ต้องบอกว่าเยอะมากมายน่าประทับใจสำหรับคนชอบฟังเสียงพวกนี้นะมาซื้อได้มาเที่ยวได้ เยอะแยะไปหมดโอเค ร้านซีรีนันครับ